การ์ตูนlovely sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเหตุผลของพรหมลิขิต เรื่องนี้เกิดจากการแนะนำของน้องจ๊ะจ๋า น้องเค้ก และน้องไข่มุกนะคะ เกิดจากการ mix รวมกัน สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือขอบคุณที่เดินจากไป คนขี้โม้ และคนขี้อวดค่ะ แต่สองหัวข้อท้ายอาจจะไม่ได้เน้นมากเนื่องจากที่เคยลงแนวนั้นไปแล้วนะคะ ที่เห็นเดินจูงมือกันอยู่นี้คือแพรและบอลทั้งคู่นั้นได้คบกันเป็นแฟน ฟังแล้วน่าอิจฉาจังเลยขนมเค้กบ้านเธอคงจะรวยน่าดูเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็แค่พ่อแม่ให้ค่าขนมอาทิตย์ละห้าพันเท่านั้นเอง ดีจังเลยอะ
นี่คือขนมเค้ก เธอมักจะขี้โม้และชอบอวดแบบนี้อยู่เสมอ แต่ที่ยังมีเพื่อนๆคบเพราะเธอชอบให้เงินให้สินบนกับเพื่อนๆนั่นเอง
นั่นผู้ชายคนนั้นที่เรียนอยู่ห้องข้างๆเรา ชื่อบอลใช่ไหม
ใช่ รู้สึกว่าที่ยืนอยู่ด้วยกันน่ะจะเป็นแฟนของเขา ถามทำไมหรอขนมเค้ก หรือว่าเธอจะชอบบอล แต่เขามีแฟนแล้วนี่
มีแล้วทำไม นั่นก็เรื่องของเขา ฉันไม่วอรี่อยู่แล้ว
จากวันนั้นมาขนมเค้กก็พยายามเข้ามาตีสนิทกับบอล
นี่อย่าใจแข็งนักเลย ฉันไม่สนหรอกนะ ว่านายจะมีแฟนแล้วน่ะ บ้านฉันน่ะรวยจะตาย ถ้านายมาเป็นกิ๊กกับฉัน รับรองว่าไม่เดือดร้อนแน่
ขนมเค้กนั้นเป็นคนขี้โม้และเป็นจอมโกหก เงินที่เธอมีมาให้เพื่อนๆนั้นเป็นเงินที่แม่ของเธอฟลุกเล่นการพนันมาได้นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วพื้นเพของเธอนั้นเธอไม่ได้มีอะไรเลย แต่เพียงไม่กี่วันนั้นบอลก็เริ่มคล้อยตามและเริ่มหลงเสน่ห์ขนมเค้ก
จริงนะบอล ขนมเค้กน่ะ ดีใจที่สุดเลย
นี่ทำไมบอลเขาถึงได้กลายเป็นแบบนั้นไปได้นะ แล้วเรื่องของเราล่ะ แพรได้ตัดสินใจที่จะเคลียร์ใจกับบอลให้รู้เรื่องนี่ตกลงว่าบอลชอบขนมเค้กงั้นเหรอ ทำไมกันน่ะ
ขอโทษนะ จริง ๆ บอลก็ไม่ได้จะใจร้าย ถึงขั้นจะเลิกกับแพรหรอก แต่ว่าแพรรับไม่ได้นี่นา
บอล แต่เราคบกันมาตั้งเป็นปีนะ ขนมเค้กเขาเพิ่งมาไม่นาน ทำไมทำให้นายเป็นแบบนี้ไปได้
เรื่องนั้นฉันก็ให้คำตอบเธอไม่ได้เหมือนกัน ฉันพูดได้แค่ว่าฉันขอโทษ
นี่นายชอบเขาทั้งๆที่ก็รู้ว่าเขานิสัยไม่ค่อยดีเนี่ยนะ
ใช่
เหมือนคำตอบนั้นจะชัดเจนแล้วสำหรับทุกอย่าง แพรจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นทันที เอ่อ ขอโทษนะ พอดีว่าฉันไม่ทันได้มอง อืม ไม่เป็นไร คราวหน้าก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะ ยายนี่น้ำตาคลอมาเลยแฮะ สงสัยจะอกหัก นับจากวันนั้นมา แพรได้แอบมองขนมเค้กและบอลด้วยความเศร้าใจ เธอได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่าเธอทำอะไรผิด ทำไมบอลถึงได้เปลี่ยนใจจากเธอไปได้ง่ายๆแบบนี้ เฮ้อ มีคนมาร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นในห้องสมุดแบบนี้ จะอ่านหนังสือรู้เรื่องได้ยังไง นี่เธอน่ะ ชื่อแพรอยู่ห้องสามสินะ ฉันชื่อเตอร์อยู่ห้องหนึ่งน่ะ นายมีอะไรกับฉันงั้นเหรอ เฮ้ย ฉันก็ปลอบใจคนอกหักได้ไม่เก่งเท่าไหร่นักหรอก แต่เห็นแล้วมันรำคาญชอบกล ตอนนี้เธอน่ะ คงกำลังตั้งคำถามอยู่ในใจสินะ ว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ ฉันน่ะชอบอ่านหนังสือ ฉันจะเล่าเกี่ยวกับบทความเรื่องวาสนาและความรักที่พลัดพรากให้เธอฟัง มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันมาก พวกเขาคบกันมาได้สามปี ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แต่แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็รู้ข่าวว่าฝ่ายหญิงอยู่ๆก็แต่งงานไปกับคนอื่นอย่างกระทันหัน ที่สำคัญเธอเต็มใจไม่ได้โดนทางบ้านบังคับแต่อย่างใด เขาทั้งงงและเสียใจมากถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ ป่วยเพราะว่าเขาตรอมใจ และในช่วงที่เขาป่วยนอนซมอยู่ที่บ้านนั้น ก็ได้มีหลวงตาคนหนึ่งธุดงค์ผ่านมาและมองเข้าไปในบ้าน เด็กรับใช้ที่อยู่หน้าบ้านทีแรกก็เข้าใจว่าท่านมาบิณฑบาตแต่แล้วท่านก็ถามด้วยความเมตตาว่าข้างบนบ้านมีคนป่วยใช่ไหม หลวงตาอาสาจะช่วยเหลือเด็กรับใช้จึงยินยอมให้ท่านขึ้นไป เมื่อหลวงตาท่านขึ้นไปชั้นบนก็ได้พบกับร่างของชายที่ซูบผอมและหน้าซีดหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตอยู่บนเตียง หลวงตาได้ยิ้มออกมาและพูดกับเขาไปว่า
อาการหนักเลยนะโยม
ชายหนุ่มคนนั้นยังคงนิ่งและไม่สนใจ หลวงตาจึงบอกกับเขาอีกว่าเขานั้นดูโทรมมาก ไม่เชื่อให้มองไปที่กระจก เขามองไปที่กระจกและได้พบกับภาพของคนรักของเขา ซึ่งต่อมาไม่นานภาพนั้นก็ได้จางหายไปกลายเป็นวิวทิวทัศน์ริมทะเล โดยมีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนไร้ลมหายใจอยู่บนหาดทรายสักครู่หนึ่งก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองร่างเธอด้วยความรังเกียจก่อนจะรีบเดินจากไป และต่อมาสักพักก็ได้มีชายอีกคนเดินผ่านมา แต่ชายคนนี้เห็นแล้วรู้สึกสงสารจึงเอาผ้ามาคลุมร่างของเธอเอาไว้ แล้วเขาถึงได้เดินจากไป อีกสักพักใหญ่ๆก็ได้มีชายอีกคนเดินผ่านมาเขาเปิดผ้าคลุมนั้นออกดูแล้วรู้สึกเวทนาสงสารจับใจ เขาตัดสินใจจะฝังเธอให้เรียบร้อยแต่ด้วยเพราะไม่มีเครื่องมือเขาจึงใช้มือของเขาเอง เขาค่อยๆใช้มือตัวเองกอบทรายขึ้นมาทำไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นจนเรียบร้อยจึงได้เดินจากออกมา จากนั้นภาพในกระจกก็ได้เปลี่ยนเป็นภาพหญิงคนรักของเขาตามเดิม และปรากฏภาพชายคนที่สองก่อนที่ภาพจะค่อยๆจางไปและกลายมาเป็นภาพตัวของเขาเอง
ทีนี้โยมเข้าใจหรือยัง ผู้หญิงคนนั้นก็คือคนรักของโยม ชายคนที่ฝังร่างให้เธอ ผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ เธอจึงตัดสินใจแต่งงานกับเขาทันทีที่ได้เจอเขา ส่วนโยมช่วยเอาผ้ามาคลุมให้ จึงได้ผูกวาสนากับเธอสามปี แต่เมื่อครบสามปีแล้ว สิ้นวาสนาต่อกันก็ต้องจากกันไป
ทันทีที่ฟังจบเขาก็ได้เข้าใจทุกอย่างว่าหากสิ้นวาสนาต่อกันแล้วจะรั้งไว้ยังไงก็คงไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยล่ะพอฟังนายเล่าขอบคุณมากเลยนะ แพรนั้นรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้คุยกับเตอร์เพราะว่าเตอร์ทำให้เธอเย็นลงได้ ตามที่ฉันบอกนั่นแหละเสียใจได้แต่อย่าเสียใจนานนักเลยผู้ชายน่ะไม่ได้มีคนเดียวเห็นไหมนั่นก็ผู้ชายนี่ก็ผู้ชาย ขึ้นรถเมล์ไม่ทันยังขึ้นคันใหม่ได้เลย นั่นสินะนายพูดถูกแล้วที่ยืนอยู่ข้างๆฉันนี่ก็ผู้ชายเหมือนกันด้วย และนั่นเป็นครั้งแรกที่แพรได้ยิ้มออกมาจากใจหลังจากที่เธอร้องไห้อยู่หลายวันเป็นรอยยิ้มที่เตอร์ได้มองแล้วเขารู้สึกเขินๆชอบกล ขอบคุณนะเตอร์ตอนนี้ฉันได้เข้าใจเหตุผลของพรหมลิขิตแล้วล่ะแล้วฉันก็แอบหวังเอาไว้ในใจว่าคนที่ผูกวาสนากับฉันในชาตินี้จะหน้าตาเหมือนนายหรือเปล่านะ จบแล้วค่ะหวังว่าเรื่องนี้จะให้กำลังใจกับคนที่อกหักทุกคนในเดือนนี้นะคะ ถ้าชอบช่องพี่ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ